สำนักงานการวิจัยแห่งชาติร่วมกับหน่วยงานเครือข่ายในระบบวิจัยทั่วประเทศ จัดแถลงข่าวงานมหกรรมงานวิจัยแห่งชาติประจำปี 2563 ซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งที่ 15 ระหว่างวันที่ 2 ถึงวันที่ 6 สิงหาคม 2563 ภายใต้แนวคิดวิจัยเพื่อพัฒนาประเทศสู่ความมั่นคง มั่งคั่งและยั่งยืน เพื่อเป็นการนำเสนอผลงานของหน่วยงานในเครือข่ายระบบวิจัยทั่วประเทศ และภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในรูปแบบของ New Normal โดยศาสตราจารย์นายแพทย์สิริฤกษ์ทรงศิวิไลเลขาธิการคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติทำหน้าที่ผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติกล่าวว่า การจัดงานมหกรรมงานวิจัยแห่งชาติประจำปี 2563 นี้นับว่าเป็นเวทีระดับชาติที่นำเสนอผลงานวิจัยเทคโนโลยี และนวัตกรรมที่มีคุณภาพกว่า 300 ผลงาน โดยจะเป็นการมุ่งเน้นเชื่อมโยงบูรณาการองค์ความรู้ไปสู่การใช้ประโยชน์ในการพัฒนาประเทศ ทั้งในมิติเชิงวิชาการ นโยบาย สังคม ชุมชน และพาณิชย์ อุตสาหกรรม
สิ่งที่สำคัญก็คือว่าเป็นงานที่หน่วยงานในระบบวิจัยเนี่ยได้เฝ้ารอคอย แล้วก็ได้นำเสนอเป็นเรื่องสำคัญมากๆประจำปีนะครับ ที่เราจะได้เอาตัวอย่างของงานวิจัยที่เป็นของที่เป็นความภูมิใจของคนไทย จะมีการนำเสนอข้อมูลที่เป็นงานวิจัยเกี่ยวข้องกับโควิด เป็นงานวิจัยที่ใช้แล้วถูกนำไปใช้แล้วก็จำเป็นกับเรื่องของโควิดที่เกิดขึ้นนะครับ งานวิจัยที่เตรียมและก็จะสามารถใช้ได้กับหลังโควิด คือการปรับหลังโควิดประการที่3เนี่ยคืองานวิจัยซึ่งจะเตรียมทำให้ประเทศไทยเนี่ยสามารถเข้าสู่สภาวะที่ New Normal
สำหรับมหกรรมงานวิจัยแห่งชาติประจำปี 2563 ปีนี้ ภายในงานจะประกอบด้วยนิทรรศการ การประชุมสัมมนาและกิจกรรม Highlight Stage เพื่อนำเสนอผลงานวิจัยและสิ่งประดิษฐ์ที่มีความพร้อม ใช้ประโยชน์ทั้งในระดับชุมชน องค์กร พาณิชย์ และกิจกรรม Thailand Research Symposium 2020 เป็นการส่งเสริมและสนับสนุนนักวิจัยในสาขาวิชาการต่างๆ ได้มีโอกาสนำเสนอผลงานวิจัยที่มีคุณภาพต่อผู้สนใจและผู้ใช้ประโยชน์ และการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้และพัฒนาศักยภาพของการเรียนรู้ในศาสตร์สาขาวิชาการในประเด็นสำคัญอื่นๆ รวมไปถึงกิจกรรมประกวดผลงานนวัตกรรมสายอุดมศึกษา 2563 กับการมอบรางวัล Thailand Research Expo 2020 Award ให้แก่หน่วยงานที่นำเสนอนิทรรศการผลงานวิจัยภายในงานได้อย่างมีความโดดเด่นและมีคุณภาพ โดยกิจกรรม Research Clinic เป็นการให้คำปรึกษาในเรื่องของการวิจัย และการจัดแสดงจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากภาคเอกชน และภูมิปัญญาท้องถิ่น ซึ่งเป็นพื้นที่เพื่อการแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่ได้จากโครงการในพระราชดำริ ผลงานวิจัยและภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยมัสคอตในปีนี้ได้แก่น้องแกล้งดิน ซึ่งได้แนวคิดจากการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พระราชทานพระราชดำรัสหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และทฤษฎีแกล้งดิน ซึ่งเป็นโครงการในพระราชดำริ นอกจากนี้วช.ยังได้เปิดตัวทูตวิจัยคนแรกของประเทศไทย ประจำปี 2563 ก็คืออ้ำอธิชาติชุมนานนท์ สำหรับผู้ที่สนใจเข้าร่วมงานในปีนี้สามารถร่วมลงทะเบียนภายในงานในรูปแบบ 2 รูปแบบก็คือรูปแบบออนไลน์ ด้วยการเข้าร่วมประชุมสัมมนาและชมนิทรรศการในรูปแบบออนไลน์ ผ่านช่องทางต่างๆ ที่ผู้จัดงานทำขึ้น เพื่อรองรับการรับชมจากสถานที่ต่างๆ รวมไปถึงรูปแบบ ออนไซต์ คือการเข้าร่วมสัมมนาและชมนิทรรศการ ณ สถานที่จัดงาน ผ่านทางเว็บไซต์ www.researchexpo.nrct.go.th และเว็บไซต์ www.nrct.go.th ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 กรกฎาคม 2563 โดยงดการลงทะเบียนหน้างานและ Walk-in ในทุกกรณีนะครับ